นักสำรวจนะครับ เขาคือนักสำรวจ เขาคือเฮียตุง เฮียตุงเป็นนักสำรวจ เฮียตังอยู่ไหนเฮียตัง เฮียตังไปไหนแล้ว อ้าวเฮียตังอยู่นี่เหรอ อ่าวิ่งวิ่งวิ่งอาเฮียตุงน้องน้อง เอ้ยนักสำรวจ นักสำรวจสองหนุ่มผจญเพลิงผจญภัย <laughs> อากินหญ้าอีกแล้วครับผม เขาจะกินหญ้าเป็นอาหาร เขานึกว่าเขาเป็นวัวน้อย แต่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่ เขาคือ ซี อี โอ ตุ้งตุ้ง อ่ะอ่ะพี่ตังพี่ตังไปไหนครับพี่ตัง พี่ตังไปไหนครับพี่ตัง สำรวจอะไรครับพี่ตัง เออพี่ตุง กลับยัง ไป ไปแว้นกันต่อ ไปแว้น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 กันต่อไปกลับยังพี่ตังกลับยัง ไปขึ้นรถเออเอาละครับช้างชนช้างครับซูโม่ครับ เขาคือมวยปั้มรุ่นใหญ่ ซูโม่ของจริงครับผม ไม่ เอาสู้สู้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  เอาละครับเอาละครับ เอาละครับผมเอาละครับผม เอาละครับผม ตกเวทีแล้วครับตกขอบเวทีแล้วครับมวยปั้มครับ เขาคือซูโม่รุ่นใหญ่ เอาเลยครับจัดการ อ่ากินหญ้าแทนวัวแล้วครับ เขาคิดว่าเขาเป็นวัวน้อยนะคะเขาพากันกินหญ้า จริงๆแล้วเขาคือ วัวน้อยกลับชาติมาเกิดอร่อยใหญ่เลย เฮ้เฮ้เฮ้ ไปยัง พี่ตุงพี่ดัง ไป ไปยัง สบายอยู่ใช่ไหม อากาศมันดี อากาศมันดีครับแม่ครับ เลยอยากเล่นก่อน อากาศมันดีครับผมผมเลยอยากนอนเล่นก่อนใช่ไหมลูก อืม อืมไปขึ้นรถกัน Let's go.